ครับ
เม้าท์มอยครัวนรกครับ ซีซั่นสอง
อ่า
ครับ
นี่
กับเหตุการณ์กับนะฮะเทพแทบจะเรียกว่าเราต้อง recap กันแทบจะทุก week นะฮะเพราะมีคอนเทนต์ให้ได้สรรสร้างกันทุก อี พี
ครับ
<laughs>
เริ่มต้นจากตอนต้นก่อนเลยนะครับ
อ่า
ที่เปิดตัวเชฟลับ ไม่ใช่เชฟบะนะ
เรียกว่า
เชฟลับ
เชฟลับตัวซีเคร็ตอ่า
เชฟลับ
เชฟตัวซีเคร็ต
นะฮะเชฟลับเชฟบุคคลปริศนานะฮะโผล่มาจากไหนไม่รู้เพิ่มมาใน
อ่า
ในสนามเกมแข่งขันที่จากเดิมที่ว่ามัน นรกหมกไหม้กันพออยู่แล้วนะเสริมความนรกอเวจีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะซึ่งคนที่เพิ่มเข้ามานี้นะฮะฝ่ายชายนะครับทีมสีน้ำเงินก็จะเป็นเชฟ
เออ เออ
เอ็ม เจ
ครับ
ส่วน
อ่า
ฝ่ายหญิงนะทีมสีแดงก็จะเป็นเชฟเตย
อ่า
เชฟ
อืม
จากเท่าที่เราไปสืบข้อมูลกันมาถ้าเราตรวจสอบข้อมูลกันมาในเบื้องต้นนะฮะเชฟ เอ็ม เจ เรายังไม่ค่อยเคยเห็นในสนามการแข่งขันเท่าไหร่
อ่ะ เออเรายังไม่ค่อยเห็นเลย
เรายังไม่ค่อยเห็นโปรไฟล์เขาชัด
แต่เขาบอกว่าเป็นเชฟที่ไปมีประสบการณ์ที่เยอรมนี
อืม อืม
สิบห้า ปี
อ่า
อืม
มีมีแต่ประสบการณ์การทำงานนะฮะแต่เชฟที่มาใหม่นะฮะอย่างเชฟเตยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน
อ่า
MasterChef Thailand ซีซั่นสามนะฮะ
อืม
เชฟเตยเป็นคนที่มีโดดเด่นเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของอาหารไทย
อ่า
อ่ากับฟอร์มดีขึ้นขั้นถึงขั้นที่เรียกว่าติด
ใช่
Finalist นะฮะเป็น
อ่า
Finalist ของซีซั่นสาม
ครับ
กลับมาในรอบในศึก All Star แต่ตกหลุมอากาศเหมือนฟอร์มตก
อ่า เออเหมือนฟอร์มตกมันก็เลยเป็นห่วงกันไง
อืม
ฟอร์มตกจนกรรมการช็อกอะว่าฟอร์มขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ย เออ
ก็เลยหลุดไปเธอก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะใน
อืม
Star Chef นะ
ฮะ
อ๋อ
อืม
ครับแล้วแล้วตรง
ทีนี้
Star Chef นั่นแหละ ก็ได้เจอกับ
อ่ะ
เชฟตี้ตูม
พี่ตูม
อ่าใช่
นะ ทีมเดียวกันเพื่อหญิงเพื่อหญิงพลังหญิงนะฮะ
ได้พบพบกัน อ่าแล้วก็ย้อนกลับมาอีกครั้งที่ Hell's Kitchen นี้ ซึ่ง
อืม
อ่า First Impression แรกนะครับ ที่ทั้งสองคนเดินมาทำเอาคนที่อยู่ก่อนหน้ามา สอง สัปดาห์เนี่ย ถึงกับไม่ค่อยพอใจเท่าไรนัก
เออ
มันมันคืออืม
เพราะว่า อารมณ์ประมาณว่า พวกกูฟันฝ่ามาประมาณ สอง อาทิตย์ อยู่ ๆ พวกคุณ สอง คนเดินมาดุ่ม ๆ เข้ามากันเลย
เออมา
ดุมๆเข้ามามีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกับผู้เข้าแข่งขันตัวจริงทุกประการอะไรแบบนี้
เออ
เลย
ครับ
อยู่ดีมาอยู่ดีมาจากไหนก็ไม่รู้
เหรอ อืมอยู่ๆจากมาจากไหนไม่รู้จับอินเข้ามานะ
เนาะ อืม
ซึ่งอ่ะเราต้องพูดกันโดยธรรมเนียมก่อนนะ
อืม
Hell's Kitchen ของอเมริกา
เออ
น้อยครั้งมากที่จะมีเหตุการณ์
อ่ะ
jump in แบบนี้ แบบแทรกเข้ามากับอากาศน้อยครั้งมากแต่ถามว่ามีไหมมันก็มี
อ่า
นะฮะแต่ขออนุญาตไม่พูดถึงอาการเพราะเดี๋ยวมันจะยาว
แต่แต่ แต่ไอ แต่ แต่ที่อเมริกาเขาเหตุการณ์ jump out นี่บ่อยมาก อยู่ ๆ คน อยู่ ๆ คนก็หลุดหลุดกลาง
เนาะ
dinner service อย่างเงี้ย
เออโอ้ยจำเอานี่มีบ่อยมากนะฮะเกือบจะเป็นเรื่องปกติ นั้น
อ่าอย่าใช้คำว่าอย่าใช้คำว่าจำเอาใช้คำว่า
อ่ะ
kick out ดีกว่า
Kick out เลย
อ่า
อ้าว
นะ
เราพามาดูการแข่งขันครึ่งแรกก่อนดีกว่านะครับ
อ่า
อ่ะครึ่งแรกนะฮะ challenge นะฮะประจำสัปดาห์นะในครึ่งแรกนี้เป็นการทดสอบการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อ่า ครับ
อืม ก็คือจะมีโจทย์เนี่ยในการทำอาหารเนี่ยสามสิบนาที
อ่า
โดยผู้เล่นทุกคนเชฟทุกคนจะต้องเลือกวัตถุดิบคนละหนึ่งอย่าง
อืม
นะ
ฮะ
คือมีกี่คนก็มีวัตถุดิบเท่านั้นนะฮะห้ามหยิบซ้ำกันแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้
อ่า ครับ
วัตถุดิบมันถูกแบ่งออกเป็นสามประเภทนั่นก็คือ
อ่า
โปรตีน
อ่า
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
แล้วก็พืชผักต่างๆซึ่ง
อ่า
ทักษะประเภทนี้มาไม่พร้อมกัน
อ่า
ดังนั้นเชฟทุกคนต้องประเมินและ
อ๋อ
ทยอยคิดทยอยแก้กันไปเรื่อยๆหน้างานไปเรื่อยๆ เพราะไม่รู้ว่า
อ่า
เพราะเราไม่รู้ว่าหนึ่งวัตถุดิบมันจะมาเมื่อไหร่
เออ
สอง วัตถุดิบที่เราแย่งชิงมาได้นั้นมันคืออะไรเพราะอย่าลืมว่าเปิดพร้อมกันทั้งสองทีม แล้ววัตถุดิบแต่ละตัวมีจำกัด
ครับ
ใครมาก่อนก็คว้าได้ก่อนใครมาทีหลังคุณก็ต้องรับของที่เหลือไปเพราะคุณช้า
อืม
นะ แต่ทีนี้
ฮะ
นะ ปรุงออกมาเสร็จสับสามสิบนาทีเสร็จจบเรียบร้อยก็เกณฑ์การตัดสินเหมือนเดิมฮะถ้าอาหารอร่อยเลิศประเสริฐศรีก็เอาไปเลยสามแต้ม
อ่า อ่า
แต่ถ้า แต่ถ้าชิมมาแล้วเชฟถึงขั้นปาดน้ำตาหมาไม่นะฮะก็เอาศูนย์ไปกินนะ
เออ
ครับ ซึ่งเรา เรา recap จากที่เราเคยดูกันนะครับ
อ่า
เราเหมือน เหมือนรู้สึกว่านะครับ การที่มีเชฟ jump in เข้ามา สอง คนเนี่ย ไม่ได้ทำให้ความน่ากลัวมากขึ้น
อ่า
อืม
เพราะต่างก็เป็นจานที่แย่ทั้งคู่
ทั้งคู่ เปิดเปิดเปิดมาอย่างหงงงมาอะไรวะเนี่ย
จนคนข้างในก็แบบ เนี่ยเหรอคนที่จะมา jump in คนที่จะมาแทนที่เราอะ
คนคนที่จะมากู้ศักดิ์ศรีนะ
ครับ แต่ว่าอันเนี้ยไม่พูดถึงไม่ได้ นะครับ เชฟหน้ากากแดงของเรานั่นเอง
ฮะ เออ
คือเชฟโมนะนะครับ เอาวัตอ่า
ฮะ
เอาเมนูนะครับ เอาจานที่ทำเสร็จแล้วเอาไปเสิร์ฟให้กับเชฟ Human นะครับ
อืม
ดังนั้นเขาได้โปรตีนเป็นหัวใจวัวนะครับ เขาก็เลยทำ
อ่า
ทำมานะครับ เป็นเมนูหนึ่ง
อ่า
แถมอ่า
อ่า
present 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 ไป อยู่ดีไม่ว่าดีครับ เขาพูดมาเลยว่า ทานให้หมดนะครับ เชฟวิแมนก็อะไรนะครับ พูดใหม่อีกทีสิ อ๋อนี่คุณสั่งผมเหรอครับ?
อ่า เออเออใช่
อา อ่าน อา งั้นผมชิมนิดหนึ่ง
เดี๋ยว
อ่า งั้นคุณกินให้หมดเลยอะ
เดี๋ยว
กินให้หมดครับ
อ่า
กินมันเข้าไป
อ่า
กินเข้าไป คน คนคอมเมนต์ก็ไปในเชิงเดียวกันครับ
นะฮะ
อยู่ดี ๆ แท้ ๆ
อยู่อยู่ดีไม่ว่าดีอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้วไม่น่าหาเรื่องเลย
เออ
เลย
เนี่ยอยู่เฉยๆก็ดีแล้ว <laughs>
ก็อาจจะทำให้คนเห็น เอ่อ ได้เห็นนิสัยของเชฟโมนะในรายการมากขึ้น นะครับ
อืม
อ่า
ว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นคนยอมแพ้ใครง่าย ๆ หรอก
อ่า ครับผม
อารมณ์ประมาณว่าถ้าถ้าตรูจะมีอะไรเกิดขึ้นก็
ครับ
อืม
ต้องมีคนมาเป็นกับตรูด้วยคน
อืม เอออ่ะ แต่แต่ยังดีนะยังได้คะแนนอยู่บ้างถ้าไม่ได้เลยเนี่ยเออ
ถ้าไม่ได้อันนี้
ก็ ก็
อนาถาครับ
ครับ
ก็ก็มันก็ชะบูเฮ้อ
<laughs> ว้าเลย
ทางสุดท้ายแล้วครับ ยังไงก็เชฟ เชฟทั้งหมดนะครับ ก็พรีเซนต์จานอาหารเรียบร้อย คะแนนผลออกมา
คะแนน
อืม
ใช่
สิบสองต่อสิบหกสีน้ำเงิน
ต่อสิบหก
อ่า
ใช่
ชนะ
นะครับอ๋อแล้วบอกก่อนนะฮะ ผู้ผู้ทับตับอะไรปกติแล้วนะไม่มีแล้วนะไอ้ไทยเท่านั้นนะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วนะไม่ไม่ไม่ต้องมาระแวงเรื่องภาษาแล้วเพราะว่าที่ที่ที่ระแวงเรื่องภาษาเพราะน่าจะสืบเนื่องจาก
อืมนี่นะ มัน
อี พี ที่หนึ่งนะฮะตอนแรก
ฮะ นะ และและดีแค่ไหนคลิป เอ็ม เจ ไม่มา อี พี ที่แล้ว
ครับ
อืม
<laughs> เนี่ยคนในรายการยังเตียวเลย
โอ้อันนั้นยากเลย นะครับ คนที่ชนะนะครับ ทีมที่ชนะคือทีมสีน้ำเงินเนี่ย ก็ได้ไปทานอาหารนะครับที่ร้านฤดูกาลนะครับ
อ่า
อืมแล้ว
อ่า
โอ้ เรียกว่าเป็นอาหา
ฤดูกาล
ทานอาหารไทยบน Rooftop หรูเลย
อ่ะชั้นลอยชั้นลอยฟ้าเลยชั้นดาดฟ้าเลย
อ่า
ครับ
เออดาดฟ้าสูงสุดเลย
ซึ่งฤดูกาลนะครับ เป็นร้านของเชฟต้น เชฟต้นของเราเนี่ยนะครับ
อืม
อืม
ที่รู้จักกันนะครับ
อ่า
คุณยิ้มอะไรครับ
ครับ ครับอ้าว ไป
นะ
เชฟ เชฟโต้คุณ เชฟ
เชฟต้นมาเชฟต้นไง
ก็ ก็ได้ทานอ่า
เออ
อาหารนะครับ อาหารไทยแบบ
ฮะ
เขาเรียกว่า โอ้โฮ นี่ผมชอบเมนูหนึ่งมากนะ เป็นกะเพรา แต่แบบ
อ่า
อืม
มัน มันจะมีความเป็นชาบูหน่อยหนึ่ง โอ้ ผมอยากกิน
อ่าใช่
อ่าเอามาทวิส
มากเลย
เป็นทวิตไป
เออ
เอามาอยู่ในชาบู
ชาบูอูอันนั้นน่ากินนะ
เป็นทวิต
ใช่
เออ
แล้วก็ได้รู้กลเม็ดเคล็ดลับนะครับ ได้ไปสอบถามกับเชฟต้นด้วย ในฐานะที่เป็นเชฟมืออาชีพ
อ่า
ส่วน
ครับ
อืม
ทีมที่แพ้อย่างทีมสีแดงนะครับ ต้องทำอาหารเลี้ยงทีมงานในกองถ่ายครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าสองร้อยคน
สอง สองร้อยชีวิต
สองร้อยคน
แล้วประเด็นคืออีสองร้อยชีวิตที่ว่านี้โมโหหิวทุกคน
โหเก่งมาก
ครับ โอ้ ตอน
นี่
ตอนนั้นแดดกำลังเปรี้ยง ๆ กำลังเที่ยง ๆ เลย
เว้ย
แล้วมา แล้วแล้วมาทำตอนไหนข้าวมื้อกลางวันกองทีมงาน
เออ แล้วแบบคนทีมงานโวยกันโอ้ยหิวแล้วหิวแล้วจะติดจะติดโอ้ยเนี่ย
คุณผู้ชมรู้กันดีใช่ไหมฮะในงานวงการบันเทิงไทยแลนด์นะฮะงานคนครัวนะฮะที่ลำบากที่สุดนะฮะในในกองถ่ายช่วงเวลาไหนลำบากสุดกลางวันเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ฮะ
เพราะ เพราะมัน เพราะแดดมันแรงเต็มที่เลย แล้ว ก มันจะเป็นช่วง เป็นช่วงกลางวัน ก็คือกลางของวัน
เออเนี่ย
กลางชั่วโมงการทำงานด้วย
เนี่ย
คนมันจะหิว
เออ
ง่าย ยิ่งผ่านช่วงเช้าไปนะครับ
ได้ท้องก็จะร้องหนักหน่อย
ก็ ดี ดีนะครับที่กอง Heliconia กองถ่ายเขา อ่า จัดการได้ดีนะครับ
อืม
จัดการได้ดี ดีที่ไม่ทำแบบกองถ่ายในโป๊ะแตกนะครับ
เอาเอาอะไร
อา อา น้ำ น้ำเยอะไหม อาใช้
เออ
ใช้มือตัก
<laughs>
แม่ อนามัยถูกลืมจริง ๆ นะครับ
ครับ
อ้าว Dinner Service บ้างนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นเชฟป้อม
อืม
เชฟป้าป้อม
นะครับป้าป้อม
นะฮะมาคุมนะฮะในสไตล์อาหารอาหารไทยรวบสอยหรือไทย
อ่า
contemporary cuisine นะฮะซึ่งสิ่งที่เราเห็นนะเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของหนึ่งในองค์ประกอบของเมนูที่ต้องมีเรื่องของงานประดิษฐ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า อ่า
ก็คือการนำใบตองมาห่อแล้วมาพัน
ไปกลวย
ให้มาเป็นกรวยให้มีความสูงให้มีความสูงตามที่ใน recipe ในสูตรที่กำหนดเอาไว้
ครับ แล้วก็มี
อ่า
ซึ่ง
เส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดเซนติเมตร
เจ็ดนิ้ว
เจ็ดเซนติเมตรนะฮะซึ่งการห่อตรงนี้เป็นปัญหาของทั้งสองทีม
เอ๊ะ อ่า
เชฟป้อมเชฟป้าป้อมเลยมาสอนให้นะฮะ
อ่า
ส่วนวิธีการทำยังไงไปดูย้อนหานะฮะ
อ่าแต่แต่สอนแล้วนะ
ก็
สอนแล้วนะ
แต่สอนแต่สอนแล้วนะจากเดิมเตือนกันนะไปสอนแล้วนะนะถ้าพลาดขึ้นมาเตรียมตัว
เออ <laughs>
<chuckles>
นะ
อ่ะก็ก็คือเปลี่ยนจะได้เห็นตาใบตองเลย
และก็เหมือนเช่นเคย นะฮะก็เหมือนเช่นเคยนะฮะทั้งสองทีมมีเวลาในการ prep หรือว่าในการเตรียมสองชั่วโมง
อืม
ครับ
นะฮะสองชั่วโมงครบเสร็จเสร็จจบเรียบร้อยปุ๊บเปิดร้านเรียบร้อยนะฮะคนคาดหวังนะว่าจะได้กินของดีอาหารอร่อยในการกินอาหารที่มีรสมีชาติแล้วก็มีอารมณ์นะ
อ่า อ่า อืม
ก็นะเสิร์ฟกันไปเสิร์ฟกันมาตอนแรกมันก็เสิร์ฟกันดีอ่ะ
อ่า ครับ
ราบรื่นทั้งสองสีเลยนะทั้งแดงทั้งเงินราบรื่นกันดี
ไม่ไม่ผมว่าเด็กไม่นะ
นะช่วงแรกนะฮะช่วงแรกนะฮะราบรื่นดีจนกระทั่งมันเริ่มมีมาสะดุดที่ครัวสีแดง
เออ
ปอปี๊ยะเจ้ากรรม
อาเกิดอะไรขึ้น?
โอ้ยมาสองอย่างนะพี่ปอบเบี้ยและกระทงทองเลย
เปาะเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะและกระทงทองซึ่งเป็น อาหารเรียบร้อยสองจานทั้งคู่มีปัญหาคือออกของช้า
อ่า
เวลาในการเวลาทั้งสองฝ่ายตกลงในเรื่องของเวลาของการทำอาหารทั้งสองจานเนี่ยไม่พร้อมกัน
อืม อือฮึ
อ่า
มันตกลงกันไม่ลงตัวมันเลยออกไม่พร้อมกันพอออกไม่พร้อมกันปุ๊บคุณรู้ใช่ไหมครับว่าเวลาของทอดออกสองสองอย่างออกไม่พร้อมกันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่ามันก็มันก็เย็นหมดเลยดิ
ของทอดมันจะเซ็ง
เออ ใช่
ก็นั่นนะฮะก็โดนสวดกันไปหนึ่งดอกนะฮะ ต่อมาปรากฏว่า
อืม
เนื้อนะฮะซึ่งเป็นปัญหา pain point ของ ทุก station station เนื้อมีปัญหาหนักสุดนะฮะ
ครับ
รับมือยากสุด
อืม
ชนิดที่เรียกว่าโอ้ปวดเสียงไว้เก้าเกินนะฮะสั่งเนื้อมีได้เดินมาท่านทำเนื้อผิดอุณหภูมิ
อ่ะ เออ พวกขำกิ้งนี่กลับมาเลย
ที่ นะฮะทีนี้ นะผิดอุณหภูมิเป็นทั้งแดงทั้งน้ำเงินนะฮะกลายเป็นว่าสีน้ำเงินเชฟออโต้โดนเฉดออกจากครัวไปก่อนเพื่อนเลยนะฮะ
อืม
เออ
นะฟังดูแย่แล้วทีมแดงอาการสาหัสกว่านั้นฮะโดนเฉดออกไปถึงสามคนเลยทีเดียวนะฮะด้วย station เนื้อทำพิษ
เออเนี่ยแต่โดยเฉพาะเชฟที่ตูมนะ คือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาเอาไอ้ที่วัดอุณหภูมิมามาใช้ ซึ่งที่นี่ใช้ได้นะไม่ใช่ไม่เหมือนคอดอนนะคอดอนเขาไม่ได้ใช้นะ
อืม
เออที่นี่ใช้ได้แต่เชฟพี่ตูมไม่ใช้ใช้ใช้วิธีการดั้งเดิมก็คือเอานิ้วจิ้ม
เอานิ้วจิ้มปัญหาของเรื่องนี้คืออุปกรณ์ก็มีทำไมไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์
โอ้โฮ
เออ
ไม่ แล้วกลัว ม กลัวเนื้อมันจะเละไง
อืม
ไม่ไอเนื้อไอเนื้อเละมันก็มันก็นิดนึงแต่ว่า
นิดหนึ่ง
ความเสถียรน่ะอุณหภูมิร่างกายคนเรามันเสถียรขนาดนั้นเลยเหรอจากความรู้สึกอะ
เออ
อืม มันก็ต้องมีมีกระทบร้อนกระทบเย็นกันบ้างอะ
ถ้า
อืม
คือถ้าคุณไม่ได้ฝึกเรื่องนี้เทคนิคนี้มานานคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่วัดเนี่ยมันแม่นหรือเปล่า
เออ
สู้กับการใช้เครื่องมันไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
อะไรประมาณนี้เป็นต้น
มันเสถียรกว่านะ อืม
ฮะ
นะ แต่ก็นะฮะไม่ใช่แค่เนื้อที่มีปัญหา ฝั่งปลาก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
เออ
นั่น
ปลาหิมะไม่สุกทั้งสองฝั่งเลย
อืมนั่น
เลยและ
ดูเป็นปัญหากับปลามากเลยนะเนี่ย
คือทั้งเนื้อทั้งปลามีปัญหาทั้งสองฝั่งเลยนะทั้งสองสีเลยส่วนเชฟมาใหม่เปิดมาปุ๊บก็รับน้อง
เออ เออ
welcome gift ด้วยการเอาข้าวก้นหม้อไปเสิร์ฟ
โอ้ตลกบริโภค
อ้าว เขา เขา เขามีการ เขามีการบอกไง อ๋อ นี่ นี่แบบข้าวตังครับ ข้าวตัง
เขาตัง มันไม่ได้ เออ
มันไม่มันไม่ได้เลยสิ แต่นะเรื่องที่นะฮะไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็น Talk of the Town ใน อี พี นี้ในตอนนี้เลยนะฮะก็คือ
อ่า
นะฮะทางทีมทางฝั่งสีแดงนะฮะครัวสีแดง เชฟที่รับผิดชอบเรื่องนะฮะ station เนื้อนะฮะก็ไปขอคำปรึกษานะจะขอให้เชฟนัท Lady Butcher มาช่วยหน่อยเพราะเชฟนัทถูกวางให้ไปทำของหวาน
อืม อ่า
อืม
เรียกไปทีนึงแล้ว ไม่ตอบรับสองสองทีแล้วไม่ตอบรับสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจะมาช่วยไม่ทันแล้วจ้า
ทีมครัว ออกไปให้หมด นะ
ปิดครัวเรียบร้อยครับสีแดงครับทางฝั่งส่วนลูกค้าทางฝั่งสีแดงก็รับกะเพราพร้อมเงินปอบเงินขวัญปอบขวัญค่าอาหาร หนึ่งพัน บาทที่คุณจ่ายกลับไป
เออ
ส่วนสีน้ำเงินนะฮะดูกระท่อนกระแท่นแต่เสิร์ฟได้จนครบทั้งสามคอร์สนะฮะ
อืม
ทั้งสามคอร์สเลย เค้กน้ำย่อยหลักแล้วก็ของหวานครบจบเรียบร้อย
เออ
ก็ดีขึ้นนะครับ
กระท่อนกระแท่นแต่
อ่า เสิร์ฟ
รอด
เสิร์ฟแม้กระทั่งแขก วี ไอ พี ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ คุณชิน ชินวุฒิ แล้วก็คุณลิลลี่ ภัณฑิลานะครับ ก็ได้ก็ได้ทานอาหารกันไปนะครับ
ใช่
อ่า
ผมแอบสงสารทีมสีแดงนะ น่าจะได้กินมั้ง พี่เก้ากับพี่วี
อ่า กินกะเพราเลยสิ
อ่า กะเพราอะสิครับขนาดนางงามยังต้องกินกะเพราเลยครับแล้วกับระดับแค่นี้จะเหลืออะไรล่ะ
<chuckles> ครับผม
เออ บ้าบอ เอามา พอถึงคัดออก
ทีนี้ต้องบอกแต่ความแต่ความบันเทิงชนิดที่เรียกว่านะฮะ กล้องทุกตัวจับตาที่การประชุมนะฮะ
ครับ เอ๊ยแต่
อ่า
เอ๊ย แต่ว่า ป้า ป้าป้อมเขาบอกว่าอะไรนะ
อ่า
ออก ออก อ่า ปิดครัวเข้าไป แล้วก็หาจุดอ่อนที่สุดของทีม ป้าครับ เมื่อไหร่ จะมา จะมาครับ
อ่ะ อยากให้ทำกันจากจุดอ่อนเหรอ
ป้าครับ ป้าครับ ผมว่าป้าเหมาะมากเลยนะครับ <chuckles>
อืม
อืม
อะห้องประชุมของฝั่งสีแดงเป็นยังไง?
ผมเชื่อผมเชื่อ
ก็เรียกว่าความเห็นไม่ลงรอยมันไม่ลงรอยตั้งแต่ในครัวแล้วมันลามมายันช่วงการประชุม จนกระทั่งนะฮะเพราะการเพราะว่าความเห็นลงรอยนี้มันมีอยู่สองฝั่งด้วยกันฝั่งหนึ่งที่แบบว่ามองในมุมในเรื่องของความมีน้ำใจในครัว ความน้ำใจในทีมสปิริตของทีมอ่ะก็คือพอเวลาเพื่อนเดือดร้อน
อ่ะ
ขอเป็นความช่วยเหลือก็ควรมาช่วยกันหน่อย
เออ
ครับ
อารมณ์ประมาณว่า คุณทำของหวาน แต่ เมนไม่ออก ของหวานจะได้ออกไหม
เออ
กับ อีกมุมหนึ่ง คือกูอยากรับผิดชอบหน้าที่ของ station ตัวเองให้ดีก่อน
เออ
และพออะไรเสร็จเรียบร้อยค่อยโดดไปช่วย
อืม อืม
เพราะคุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าในซีซั่นที่แล้วมันเคยมีเหตุการณ์ที่ว่าไปช่วยคนอื่นจนหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองมันเสีย
เออเขาเรียกว่าเอ็นดู
อืม
แล้วตอน
มันเคยมีแล้ว
เขาเอ็นเราขาด
แล้วตอนจบก็คือ ไปไป
อืม ไปเลย
ครับ
เออ
นะ
อะ ตัดสินกันดีกว่านะครับ
ทีนี้
ตัดสินกันดีกว่า
ทีนี้มันยังไม่ลงรอยจนกระทั่งตอนที่กรรมการนะฮะเฮดเชฟถามว่าใครคือสองคนที่มายืนข้างหน้า ขอสองออกไปสี่
มันไม่ลงตัวว่างั้นน่ะ
เออ
มันไม่ลงรอย พูดอย่างที่บอกมันไม่ลงรอยตั้งแต่ในครัวช่วงระหว่างการดำเนิน service แล้ว
อืม
มันลามยาวมาจะถึงตอนช่วงตัดสินตรงนี้ กลายเป็นว่า ตกลงกันไม่ได้ เชฟป้อมชี้ตัวเลยนะสองคนที่ออกมา ก็คือเชฟที่ตูมกับเชฟฟ้าส่วนเชฟประพัฒน์กับเชฟเตยก็ ที่ยืนออกมานั้นก็กลับไปกลับไปรวมเพื่อน
กลับไป อ่า
ทีนี้มันก็ดีเบตเรื่องนี้กันต่อจนกระทั่งกรรมการไล่บี้ถาม ในส่วนของเชฟนัท เชฟนัทก็บอกว่า เชฟนัทเนี่ยสร้างไม่พอ สร้างความไม่พอใจที่ไม่มีน้ำใจมาช่วย นะแต่คนดูบางคนก็มองต่างไปว่าก็อย่างที่บอกก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองก่อนไหมอ่ะ
อ่า เออ
อืม
นะ เดี๋ยวมันจะเหมือนกับเชฟแพนที่ช่วยคนอื่นมากเกินไปจนหน้าที่ตัวเองมันเสีย
เออ
สุดท้ายกรรมการก็ยืนการตัดสินจากในมุมที่ว่าหน้าที่ของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบคุณทำได้ดีหรือยังก็เลยกลายเป็นว่า คนที่เป็นเหยื่อคนต่อไปนะฮะก็คือ เชฟฟ้านะฮะเนื่องจากว่าทำปลาไม่สุก
อืม
นะฮะ
อืม
ก็เรียกว่าเรื่องนี้ดีเบตกันยาวขนาด After Shock หลังรายการจบก็ยังมีการดีเบตเรื่องนี้กันมาอย่างต่อเนื่องใน
อืม
อ่าโลก ออนไลน์โลกโซเชียลนะฮะว่า
อ่า
ตกลง นะฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการตัดสินของเชฟป้อมในครั้งนี้
อืม
นะ
นะอะ อะไรแบบนั้น
ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่ารายการนี้ มันแอบออกแนวพาราดอกซ์นิดนึงนะคือ มันมีความขั้วตรงข้ามกันอยู่คือ
อืม
คุณต้องทำงานเป็นทีมเพื่อรักษาเพื่อรักษาให้ตัวเองอยู่รอดให้ได้นานที่สุด
อืม
แต่ในทำนองเดียวกัน ในขณะที่เราช่วยทีมเราก็ต้องหาวิธีหรือหนทางที่จะทำให้ตัวเองเฉิดฉายและโดดเด่น
อ่า
เพื่อให้ตัวเองกลายเป็นผู้ชนะ
อืม ครับ
เป็นคนสุดท้าย
นะ ก็พาราดอกจริงๆครับ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ครับ
ฤดูร้อนไม่เป็นอะไรวะเนี่ย
ฤดูร้อนเลย แต่ว่าก็ด้วยความที่ว่า นั่นแหละครับ ผลสุดท้ายแล้ว ก็กลายเป็นฟ้านะครับที่ต้องออกจากครัวนรกไป เพราะเนื่องจากว่าหลาย ๆ เชฟหลาย ๆ คน Head Chef หลายคนเขาก็บอกนะ ฟ้าครับ วันนี้คุณจะมี คุณจะมีซีนดี ๆ ไหมครับ
นั่น
เพราะซีน ส สอง ตอนที่ผ่านมาคุณแย่มาก
เออ
อืม
อืม
และ อี พี นี้ซีน ซีนก็ออกมาแย่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำให้ต้องออกจากครัวไปในที่สุด
อืม ครับผม
อ่า นะ แต่ก็ใช่ว่านะฮะ นะฮะ ประเด็นตรงนี้มันจบไปแล้ว มันเครียดกันมาพอแล้ว
อ่า
โมเมนต์ฮาฮาก็มีเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เป็นที่โจษจันตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งณเวลาพศนี้
เขาทำอะไร
ออกมาเป็น special gift ครับผม เสิร์ฟ เอ็ม วี Hell Kitchen มาให้ดู
<laughs>
โอ๊ย เขาขยันนะ เขาดึงมาตั้งแต่ซี ซีซันแรกมาเลย
เออ เขารวมยำเลย
โดยใช้เอ ไอ โดยใช้ เอ ไอ มาช่วยนะฮะ แน่นอนว่าทำให้เรากรรมการ head chef ทั้งสี่คนนะฮะ อยู่ๆกูโซโล่ double neck กีตาร์กูได้เฉยเลย
เออ
ตีกลองกันเป็นว่าเล่นนะฮะ แล้วดูเชฟอยู่
จะอีตัวเอง อ่า
นะจริงๆมันจริงๆมันมีสองสามช็อตนะฮะที่โดยส่วนตัวประทับใจนะฮะช็อตแรกก็คือนะฮะช็อตกุ้งบิน
เอา มีมี มี เออ ซี จี กุ้งบินนี่แบบ โอ้โห สุดยอดมาก
อืม
กุ้งบินอย่างกับอย่างกับจรวดบาซูก้า
เออ นะ
และอีกช็อตหนึ่งนะฮะ เราได้นะฮะสำหรับใครฮะที่นะฮะมีภาพจำนะฮะเชฟเอียนนะฮะว่าเชฟเอียนนะฮะเป็นเชฟเอียนในบิตคอยน์นะฮะไม่ใช่เชฟเอียนใน Hell's Kitchen นะฮะ
ฮะ
เรามีภาพเชฟเอียนใหม่แล้วนะครับผม
ฮะ เอาอ่ะเราคงเราไม่ได้เปิดให้ดูนะ แต่ว่า อืม
อ่าเราเราไม่ได้เปิดให้ดูนะฮะ
อืม
แต่ภาพที่เห็นก็คือเชฟเอียนกูกระโดดลอยกระโดดลอยขาอยู่สูงจาก
<laughs>
เท้าติดกับพื้นเท้าสองข้างติดกันอย่างนี้เลย
ชีวิตจริง
เออ
ชีวิตจริงทำไม่ได้นะครับ ต้องไปหาหมอกระดูกนะครับ
ครับ
Orthopedic
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่าต่อไปนี้อีหมอกระดูกอ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่าต่อไป
ครับ
นะ
แล้วรอบต่อไป
อ่ะเดี๋ยวเข้ามาว่ากันนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของออโถเรื่องของกระดูกอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป
ครับ อะ ก็รับชมได้นะ
นะ
คลิปก็อยู่ใน อ่า ช่องทางของ Hell's Kitchen แล้ว
ทุกช่องทางนะฮะของ
อ่า
Hell's Kitchen Thailand
อ่า
Facebook YouTube Instagram
ครับส่วนใครอยากดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาก็รับชมย้อนหลังได้ทาง
นะต้อง
Netflix นะครับ
ครับ
อืม
ตอน
อืม
หรือว่ารีรันอีก
นี้ลงแล้ว
อืม
ทีนะฮะก็คือทุกวันพฤหัสห้าทุ่มนะฮะ
อ่า นะ
ช่อง เจ็ด นะครับ ตอนใหม่วันอาทิตย์หกโมงเย็นนะครับ
ห้าทุ่มยี่สิบห้านะฮะ